เห็นภาพนี้กันแล้วสายมู คงรู้ทันทีนะครับว่าที่ไหน มีของแก้บนเต็มนะครับ มีชุดสบาย มีสร้อยคอ มีสร้อยสังวาลล้วนแต่ของดีมีราคาทั้งนั้นนะครับ มาผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระนางครับ พระนางเลือดขาว แม่เจ้าอยู่หัว พระนางเป็นมเหสีเอกของพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชที่ 5 จันทรภานุ ที่ได้ไปอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาจากศรีลังกา เป็นหัวหน้าคณะฝ่ายฆราวาสที่ไปจัดระเบียบพระพุทธศาสนา ที่สุโขทัย โดยประทับอยู่นานถึง 5 ปี และได้ปกครองบ้านเมืองแทนพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช คราวยกทัพไปตีศรีลังกา สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดแม่เจ้าอยู่หัว ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมจะพาทุกท่านไปย้อนตำนาน เมืองนครศรีธรรมราชในช่วงปลายอาณาจักรตามพรลิง เมื่อ 700 กว่าปีที่ผ่านมา ในยุคเดียวกับอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่ 5 องค์จันทรภานุเป็นผู้ปกครอง เมืองทะรังหรือเมืองกันตัง ได้เกิดแข็งข้อ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้นำทัพไป ชนช้าง กับเจ้าเมืองทะรัง ซึ่งต่อมาได้เรียกชื่อสถานที่แห่งนั้นว่าบ้านทุ่งชน และได้ชนะศึก เจ้าเมืองทะรังต้องนำบรรณาการ มาส่งที่ ทุ่งสง ถุงส่งครับ คือทุ่งที่ส่งบรรณาการ ปัจจุบันก็คืออำเภอทุ่งสง ระหว่างพักแรม พระเจ้าศรีธรรมโศกราช ทรงพระสุบินเห็นสตรีมีลักษณะงดงาม ตามเบญจกัลยาณี มีใจกุศล เป็นคู่บุญบารมี พำนักอยู่ทางทิศใต้ ตามเส้นทางหาดทรายแก้ว และมีเลือด สีขาว เมื่อพระองค์ได้เสด็จกลับเมืองพระเวียง และได้สักการะ พระบรมธาตุเรียบร้อยแล้ว พระองค์จึงจัดขบวนออกค้นหา จนถึงสำนัก ท่านพ่อขลัว ได้พบพระนางเลือดขาวที่มารับเสด็จ โดยขณะทอผ้าได้ทำตรวน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากไม้ไผ่ มีความคมมาก บาดมือ เลือดออกเป็นสีขาว จึงขอนำพระนางไปเป็นนางเมือง เมื่อคราวเสด็จกลับแล้ว จึงให้พราหมณ์ปุโรหิตจัดขบวนมาสู่ขอรับเข้าวัง ในคราวสมเด็จพระพันปีหลวง ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2536 ได้ตรัสถามราษฎรที่มาเฝ้าว่าตำบลแม่เจ้าอยู่หัวมีที่มาอย่างไร ทำไมจึงชื่อแม่เจ้าอยู่หัว ต่อมาผู้ใหญ่ชลอเอี่ยมยุทธและคณะได้ทำโครงการวิจัยประวัติแม่เจ้าอยู่หัว โดยสกบ.ได้สนับสนุนทุนวิจัย และได้รับคัดเลือกเป็นโครงการวิจัยดีเด่นระดับชาติในปี 2547 จุดประกายให้ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ศรีธรรมโศกราช โดยสร้างครอบฐานเจดีย์เก่า ซึ่งพระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้ก่อสร้างมานานกว่า 700 ปี ซึ่งได้ชำรุดและถูกทำลาย ขโมยเอาสมบัติไปจนหมดสิ้น พร้อมได้สร้างรูปเคารพพระนางเลือดขาวแม่เจ้าอยู่หัว ซึ่งมีความงดงามตามลักษณะที่ศึกษา ตั้งคู่ไว้กับรูปปั้นองค์เก่า จึงเห็นรูปปั้นพระนางเลือดขาวสององค์ในปัจจุบัน และทำป้ายจารึกประวัติพระนางเลือดขาวไว้ดังนี้ครับ
แม่เจ้าอยู่หัวถือกำเนิดจากครอบครัวข้าบดี เมื่อปีพ.ศ. 1745 บิดาเป็นชาวจังหวัดพัทลุง สืบเชื้อสายมาจากลังกาหรือคุลา มารดาเป็นชาวบ้านเก่า หรือบ้านค้อง ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของวัดแม่เจ้าอยู่หัวในปัจจุบัน พระนางมีพี่น้อง3 คนคือทวดโปชี พ่อท่านขลัว และพระนางเลือดขาว สำหรับพระนามเดิมของพระนางไม่ทราบแน่ชัด บางกระแสเรียกว่ากังหรี แต่ที่เรียกกันทั่วไปว่านางเลือดขาว เข้าใจว่าน่าจะมาจากเลือดของพระนาง ซึ่งมีสีขาวมาแต่กำเนิด พระนางเป็นบุคคลที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตาธรรม มีความงดงามตามเบญจกัลยาณี คือมีผมงาม มีเนื้องาม มีฟันงาม ผิวงาม และวัยงาม มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาแต่เยาว์วัย จึงเป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไป เมื่อพระนางเติบโตขึ้น ความจึงทราบถึงพระกรรณของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่ 5 จันทรภานุ กษัตริย์แห่งเมืองนครศรีธรรมราชสมัยนั้น จึงเสด็จมาสู่ขอเป็นมเหสี และสถาปนาเป็นพระมเหสีเอก ประชาชนจึงขนานนามพระนางเลือดขาว แม่เจ้าอยู่หัว หรือแม่เจ้าอยู่หัวพระนางเลือดขาว พระนางได้ปฏิบัติภารกิจไว้อย่างมากมาย โดยเฉพาะการสร้างวัด ได้สร้างวัดแม่เจ้าอยู่หัวเป็นวัดแรก เมื่อปี พ.ศ. 1775 และสร้างแผนปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ อีกหลายวัด เสด็จไปทรงจัดระเบียบฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายฆราวาสเมืองสุโขทัย เสด็จไปยังประเทศศรีลังกา เพื่อทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มายังเมืองนครศรีธรรมราช ในวาระสุดท้าย พระนางได้สิ้นพระชนม์ในเขตอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปี พ.ศ. 1814 รวมพระชนมายุ 70 พรรษา ขณะที่พระนางเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ที่เมืองทะรัง หรือจังหวัดตรังในปัจจุบัน ภายหลังจากพระนางสิ้นพระชนม์ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ได้ทรงนำศพของพระนางกลับมายังบ้านเกิด ตามที่เคยทูลขอไว้ พร้อมทั้งได้เก็บพระอัฐและพระอังคารไว้ในมณฑป แล้วประดิษฐานไว้ ณ วัดแม่เจ้าอยู่หัว ด้วยพระนางเป็นผู้ที่มีพระบารมีสูงส่ง เปี่ยมด้วยคุณธรรม มีเมตตาจิตต่อบุคคลทั่วไปเสมอมา ตลอดพระชนชีพ แม้พระนางจะสิ้นพระชนม์มานานแล้ว แต่ความเคารพศรัทธาสักการะบูชาของประชาชนมิได้เหือดหายไป จึงยังคงบนบานศาลกล่าวในยามที่ได้รับความเดือดร้อน โดยการตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระบารมีอันสูงส่งของพระนางเป็นที่ตั้ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้